เฮ้ยเดี๋ยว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 
เออ
ยังไงเนี่ย
ไม่ไหวแล้วตอนนี้ รู้จักทีซ้ำไหม ทีซ้ำ
รอเหี้ยอะไร
ไปขึ้น
ขึ้นไปไหน
ไปดิ นี่ไงท็อปอีไงขึ้นมาด้วยไง
ไอ้น้องรับไหวเหรอ รู้
ทีซ้ำ
จักแซนด์วิชไหม
เออ
เฮ้ย
ไป
เอ้ย
โอ้ อ่ะไปช่วยเข็นหน่อยเร็ว
เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
มอเตอร์ไซค์ไม่สตาร์ทอ่ะ
รถไม่ติด
รถเสีย
เออ
เดี๋ยวนะ
เอามา
มึงออกมาจากม่านรูด
เออ
ตอนมาขับได้
ขับได้
แต่เสร็จแล้วเสร็จภารกิจแล้วไม่ได้ละ
น้ำมันหมดพอดี
น้ำมันหมดพอดีอ๋อต้องเข็น
ต้องเข็น
ช่วยเข็น
ช่วยเข็น
เฮ้ยระวังเบรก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 
เฮ้ย
ถอยถอยถอย
ได้ลมว่ะ
เบรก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 เอ้ยได้ลมยิบหายไอ้ตูนมองตาขวางแล้ว
แข็งหมดแล้วตอนนี้แข็งหมดแล้ว
ยางแข็งเหรอ
เออ
เอาซ้ายซ้ายซ้าย
ไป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 
เฮ้ยระวังเบรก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 
โอ้โห เอางี้มากูว่าเปลี่ยนรถเถอะ ไปหารถใหม่ดีกว่าป่ะ
ดีนะมองตรงนะ
ทำไม
ไม่อยากลงไปถ่ายร้านมาแล้วอะอยากนั่งอย่างนี้นาน
แต่ตอนนี้ต้องเปลี่ยนรถแหละ
ๆต้องเปลี่ยนรถเหรอ
รถน้ำมันหมด
สรุปว่าน้ำมันหมดหรือเสีย
น้ำมัน
ไอ้จับเหมือนไม่ได้เตรียมอะไรมาเราอะ เอาลงดิ
ไปลงไป
ลงดิ เราอยู่เฉยเอาลงดิลงดิ
ลงสิโอ้โห
แม่งเอ้ยนึกว่ายาก
อ้าว แล้วเอาไงต่อ
นี่ไงร้านอยู่ข้างๆเอามอเตอร์ไซค์มาก็เสีย เอามาทำห่าอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวดิ มึงเอามอเตอร์ไซค์มาซ่อมมึงจะเอาไปจอดตรงนั้นทำไมแล้วมึงก็เอา ช่างเขา standby เนี่ย
คิวเขาเยอะ
อ๋อคิวเขาเยอะต้องจอดรอคิว
ใช่รอคิวพี่เขาเยอะ
ก็เดี๋ยวขึ้นข้างล่างนี้นะครับ
ครับ
น้องก็ยังโสด
จริงเหรอ
ไม่มีแฟน
เบอร์โทรติดต่อด้วย
ขึ้นไอจีตรงนี้ใครที่ชอบตัวเลขก็ คุยกับน้องเพีย inbox ได้
บัญชีของเขาจะทำวันที่16กับวันที่1
อะไร
อะไร อ้าวเหรอบ้า
มันเป็นมุก
มันเป็นมุกอ่ะมึงทำบัญชีวันที่16วันที่1ผิดเหรอวะ
เรื่องของเรื่องนะครับ ก็คือว่ามีแฟนคลับ
อ่ะฮะ
ส่งมาให้เราบ่อยมากบอกว่าทำไมเราไม่ทำเรื่องมอเตอร์ไซค์กันบ้าง
เออจริง
ทำไมเราไปเรื่องรถอย่างเดียว
รถยนต์อย่างเดียว
ก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยถนัดสายรถยนต์แต่ไม่ใช่ว่าเราไม่สนใจมอเตอร์ไซค์เราก็สนใจ
เราสนใจแหละ
เราเคยมาถ่ายงานแถวนี้แล้วเราเคยพูดกันว่าเฮ้ยร้านนี้ทำไมมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ซุปเปอร์ไบค์มันเยอะจังเราก็เลยอยากจะแวะมาเพราะเราผ่านบ่อยไงที่นี่เขามีชื่อว่าซุดซุดซุด
ซุส
เทพซุดอะ
เทพซุดเทพซุดถือสายฟ้าไง
ซุดป่ะ เฮ้ยคุณรู้ได้ไงวะ
นี่ไงไอ้เหี้ยรูปไปเลยเลยไม่เห็นเลย
ใช่ถือสายฟ้า
สายฟ้าที่มาเนี่ยผมมาเห็นคันหนึ่งที่แบบมันสะดุด
ไม่เราขับผ่านมาเราเห็นคันนี้ประจำเลย
ใช่ใช่เราเลยอยากมาถ่าย
เราเห็นคันนี้ประจำเลยก็มีตื่นเต้นอ่ะ
ใช่
แล้วเราอยากจะอัปเดตเรื่องของมอเตอร์ไซค์ด้วย
ใช่เพราะเราไม่เคยทำเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์
ไม่เคย
ไม่เคยทำเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์เลย
เดี๋ยวคุยกับพี่เจ้าของไหม
เออ
ไปไหนเล่า
สวัสดี
รายการจะเข้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อโอมครับ
พี่โอม ที่นี่ผมเรียกชื่อถูกไหมตอนเปิดรายการคือซุสซูเปอร์ไบค์
ใช่ครับ
ซุสซูเปอร์ไบค์
ซุสนี่คือเทพ
ซุดนี่คือเทพสายฟ้า
เทพสายฟ้า
เทพสายฟ้า
ไหนทำท่าถือสายฟ้าให้พี่โอมดูดิ ไม่น่าเหมือนนะมึงอะ
แต่จริงชื่อว่าสุดนะครับมันจริงชื่อแรกแล้วว่าสุดซูเปอร์ไบค์
อ๋อตอนแรกคือสูตร
อ๋อ
ไม่รู้ไม่มีอะไรทำเลยสุดแล้วที่มาทำตรงนี้ครับ
อ๋อก็เลยเพี้ยนมันเป็นซุส
นี่
เลยสุดใช่ครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราพามาดูเรื่องมอเตอร์ไซค์หลักก่อน
ใช่อยากรู้เหมือนกัน
เปิดมากี่ปีแล้วพี่อม
นี่สาขา2ครับเพิ่งเปิดมา3
สา
เดือนสาขาแรกจริงๆอยู่อโศกครับอโศก
ขาแรก
โอ้โห
แยกอโศกเปิดมาประมาณ2 ปีก็ย้ายมาที่เกษตรนวมินทร์
คือโดยหลักแล้วซุสก็คือ maintenance
maintenance ซ่อมหนักซ่อมเบาทุกอย่าง
ข้างหน้านี่คือรถอะไรฮะ
อันนี้รถมอเตอร์ไซค์ครับ
เอาแล้ว คุยไม่รู้เรื่องแล้ว
กูว่า
เออเอาไงดีวะ
ต้องมีเรื่องแล้ว
อันนี้KTM RC8 ครับหายาก
นี่คือจอดรออะไร
จอดรอซ่อมครับ
เฮ้ยสวยสวยสวย KTM
RC8
นี่
คันต่อไป
คันนี้ Yamaha R6 ครับ
R6
ใช่ครับเป็น super sport 600 cc
เดี๋ยวผมถามเรื่องมอเตอร์ไซค์มันมีอะไรที่เป็นการแบ่งแยกชนชั้น
ก็ ถ้ามอเตอร์ไซค์ไม่ปกติก็ต้องอยู่ศรีธัญญาครับ
มอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวนี่
ถือว่านะ
สองแล้วนะ
สองแล้วสองดอกแล้วนะ
สองแล้วนะ สองแล้ว
นับไปเรื่อย
ตรงนี้ก็เป็นรถรอซ่อมหมดเลย
รถรอซ่อมหมดเลยครับ
ส่วนตรงนั้นน่ะ
อันนั้นรถที่กำลังซ่อมครับ อันนี้ ZX10R ครับตัว 1000 ซีซี
คันนี้เหรอ
ใช่ครับอันนั้นดู690ครับ
พาไปดูหน่อยพี่พาไปดูหน่อยครับ
คือคันนี้รออะไรมันเป็นที่ประกับคันเร่งไฟฟ้าครับ มีปัญหา
เมื่อก่อนมอเตอร์ไซค์มันก็เป็นอะไรที่มันเป็นอนาล็อกสุด
ใช่
อืม
ๆแต่พอมาในยุคปัจจุบันเนี่ยมันแทบไม่ต่างอะไรกับรถยนต์แล้วนะ
อืม
ครับ
มันเป็นเทคโนโลยีมีสายไฟมีนู่นมีนี่มีนั่นถูกป่ะ
อืม
มอเตอร์ไซค์ทุกคันเดี๋ยวนี้ต้องใช้เครื่อง Diagnostic เราจะใช้เครื่องเท็กซ่าอิตาลีเช็คทุกคัน
โอ้โห
เฮ้ยมันก็ได้เหมือนกันนะ
เฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยแต่มันเหมาะเลยเว้ย
เฮ้ยมันก็ได้เหมือนกันนะ แต่ปัญหาส่วนใหญ่นะที่ผมจะบอกเลยถ้าพวกมืออาชีพเนี่ยเราไม่ว่ากัน
อืม
อันนี้เขาดูแลดีอยู่แล้ว
อืม
ส่วนมือใหม่เนี่ยผมมองว่า ส่วนใหญ่จะ ไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของเหลวส่วนใหญ่มอเตอร์ไซค์เนี่ยพอเป็นบิ๊กไบค์ซูเปอร์ไบค์ใช่ไหมคุณโอมพละกำลังมันเยอะ มึงก็บิดตะบี้ตะบันรอบสูงกันใหญ่เลย
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องที่ดีมันก็จะพา save เครื่องยนต์ของคุณส่วนน้ำมันเครื่องที่ไม่ดี
อ่า
ความร้อนสูง
ครับ
เหลว กลายสภาพ ก็ชิบหายดิ
เละดิ
ที่นี่ใช้น้ำมันเครื่องของอะไร
อ๋อวัตถุดิบอย่างเดียว
โวโทนิกอย่างเดียวเห็นไหม
โอ้
ของจริง
ดูอีกคันไหมที่คันที่ผมบอกอ่ะที่ผมขับผ่านมาแล้วสะดุดตาคือคันนี้
เฮ้ยเจ๋ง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  นี่มัน drag bike ใช่ไหม
ครับเป็น drag bike ปลาดุกนรก
ปลาดุกนรก
ครับหน้าเหมือนปลาดุกเลย
โอมถามจริง
ครับ
โอมเป็นคนแบบนี้มาตลอดเลยปะ
ไม่ได้นี่
ระวังหัวระวังหัว
ตอนไทยทำเนี่ย
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พอไทยทำ
ดูเงียบขรึมมากเลย
คนตีนงานไม่ได้
มาอยู่ด้วยกันได้
ไม่เคยชอบ
ชอบชอบ
ปลาดุกนรก
คันนี้เป็นรถที่นำเข้าจากอเมริกา
รู้ปะ
ลักษณะนี้ทั้งคันแล้วเราก็มาจูนเซตที่นี่แล้วรถจะมีเทอร์โบ
เห็นนะครับโบฝั่งโน้น
รถจะมีเทอร์โบแล้วก็มี air shift ใช้แต่เป็นตัว shift เกียร์ไม่ต้อง shift เท้า
คือกดเลย
กดก็ปังปังปัง1 2 3ไปเลย
ขึ้นอย่างเดียวไม่มีลง
ไม่มีลงครับ
นี่วิ่งความน้ำมันเท่าไหร่
8.3 วิครับที่อเมริกา
ใจมึงต้องทำด้วยอะไรไว้
จริงๆมันมีไนตรัสด้วยแต่ผมถอดออก
8.3 อ๋อ
เพราะว่ามัน control ในสนามบ้านเราไม่อยู่
สตาร์ทเครื่องได้ไหม
ตัดได้ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ได้สตาร์ทนานมั้งเนี่ย
เมษาเกือบเป็นปีครับ
ไม่ได้สตาร์ทมาเกือบปี
วันนี้เสียงโนโบทำงาน
แล้วว่าเราดับเครื่องก่อนดีกว่า
ครับ
เมื่อกี้สิ่งหนึ่งก็คือ ไม่ได้ขับมาปีกว่าๆเกือบ2 ปี
ใช่
ใส่แบตเข้าไปสตาร์ทยังติดอยู่เพราะใช้น้ำมันเครื่องโวโทนิก
ใช่ เออ ใช่
มันก็เลยยังสตาร์ทเสียงยังลื่นอยู่แต่ว่าที่สะดุดเป็นเม็ดเมื่อกี้
ครับ ครับ
มันต้อง warm หน่อย
ต้อง warm ก่อนใช่ครับ
มันต้อง warm หน่อยซึ่งตรงนี้มันไม่เหมาะสมเท่าไหร่
เออ เออ
สตาร์ททีเดี๋ยวแถวนี้เขาจะด่าเอา
ตกใจอ่ะ
ครับใช่ครับ
เพราะมันดังมอเตอร์ไซค์เนี่ยนอกจากเครื่องยนต์ที่ต้องใช้น้ำมันเครื่องอะไรง่ายๆ
ครับ
มันมีของเหลวอะไรอย่างอื่นอีกครับ
ก็มีหล่อเย็นครับที่ต้อง
หล่อเย็น
วน service ตลอดน้ำยาหล่อเย็นน้ำมันเบรก ครับแล้วก็บางรุ่นก็จะมีน้ำมันเกียร์
น้ำมันเกียร์
บางรุ่นนะครับ
บางเรื่องก็มีน้ำมันเกียร์ซึ่งโมโทนิกมี
มีหมด
ครบหมดเป็นน้ำมันเครื่องที่ผมงง และปวดหัว
ไม่มีเบอร์ใช่ไหมครับ
เพราะไม่มีเบอร์
ใช่
ต้องเขย่าก่อนใช้
พูดให้ใครฟังก็ไม่มีใครเชื่อ
เออ
มักจะว่าเราโม้นะครับ
ใช่
ถูกอันนี้เป็นของมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ของมอเตอร์ไซค์ครับ
ของมอเตอร์ไซค์
นี่เขาเขียนเลยนะ BMW Ducati Honda Kawasaki KTM Vespa นี่ก็ทุกค่ายแล้วอ่ะ
ใช่แล้ว
และที่สำคัญนะโก้ Made in เยอรมันทุกกระป๋อง
100% ครับใช่
100% อ่ะ นี่ 100% เลย
ใครที่สนใจผ่านไปผ่านมานะ ถ้าท่าน มีมอเตอร์ไซค์
แล้วอยากจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
อยากเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของเหลวหรือซ่อมมอเตอร์ไซค์
ใช่
สุดช่วยท่านได้
ใช่
อยู่เส้นลำลูกกาตรงนี้เขาเรียกว่าเส้นอะไรนะ
ลำลูกกาคลองสองครับ
ลำลูกกาคลองสอง
เออ
สกิดติดหมด
ใช่
ส่วนคนที่ขับซุปเปอร์คาร์
นี่
นี่อันนี้มัสตาร์ดใช่ไหม
มาใส่ไส้กรอกเลยพี่
อร่อยเลยครับเผ็ดขึ้นตาเลย
ติดโป๊ะแหมทันแล้วนะ
มัน เล่นก็ไม่แก้ให้กูด้วย เดี๋ยวเราไม่ดูเครื่องเราดูภายในก่อนเลย
ดูภายในเหรอพี่
อ่ะฮะ
ระวังเจอเกงในนี่
เจอเกงในด้วยเหรออ้าว
มึงเป็นคนกวนตีนน้อง
ไอ้คนชอบอมเป็นอย่างนี้ทุกคนปะวะ
กูบอกตรงมึงเป็นคนกวนตีน จริงเพื่อนพูดอย่างนี้ไหม
ครับ
เออ
เพื่อนโองก็บอกอย่างนี้ไหม
ไม่มีครับไม่มี
มีผมคนเดียว
ไม่มีเหรอ
มีแต่สาวๆบอกครับเพื่อนไม่บอก
อ๋อไอ้ยา
โอ้ถ้าสาวๆบอกมึงกวนตีนไม่ดีแล้วล่ะ จะบอกงี้ ในความรู้อันต้อยต่ำของผมเนี่ยนะ
เออ
มัสแตงเนี่ย ในสาย original เนี่ย มันต้องเป็นเครื่องยนต์มันมีตั้งแต่เครื่องยนต์แฟต
ครับ
แถวเรียงในยุคปี 1960 กว่า
อืม
แล้วก็จะขยับขยายมาเป็นเครื่อง
อืม
V6
ครับ
V6 ก็มี V8 ก็มี
ครับใช่
สุดท้ายมันก็เป็น V8 ที่เขาเรียกว่า Muscle Car แต่จริงๆ Mustang มันจะอยู่ใน
อ่า
segment ของ Pony Car
ใช่
อะไรนะ
Pony
โพนี่
Pony Car Mustang รุ่นใหม่ออกมา อย่างคันนี้เป็นเครื่อง EcoBoost
ครับ
อ่า
คราวนี้ EcoBoost มาเทคโนโลยีที่ได้รับโล่รางวัลเกียรติยศเครื่องยนต์ดีเด่น
อ่า อ่า
ของโลกด้วย
ให้เหรอโอ้โหไม่ธรรมดา
เทคโนโลยีมันสุดยอดเพราะฉะนั้นน้ำมันเครื่องก็สำคัญอย่างคันนี้ก็โวโทนิก
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ เดี๋ยวเราคุยกับ specialist
ดีครับ
ผู้รู้จริง
เรื่องรถยนต์
นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับก็สวัสดีครับเช่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ๊คจากน้ำมันเครื่องวอสนิกครับ
แนะนำตัวหน่อยครับคุณพี่ ถึงวันนี้ผมว่าทุกคนก็ยังสงสัย น้ำมันเครื่องอะไรไม่มีเบอร์แล้วดังมาก
ครับ
อ่า
อืม
ที่ต่างประเทศที่เยอรมัน
ใช่ ใช่ โคตรดัง
ครับ
ผมถามว่า Votronic มันไปอยู่ในตรงไหนทำไมเราถึงจะได้เห็นรถที่ใช้ Votronic เขาบอกมึงเปิด YouTube เลย
อ่า
อืม
แล้วมึงเปิด
ฮะ
Nürburgring
อืม
อืม
ที่เป็นประชาชนธรรมดา
อ่า
สามารถเข้าไปขับได้
แตะการ์ด
ใช่
แล้วเข้าไปวิ่ง
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
แม่ง Votronic หมดคือ number one
เออ
ครับ
ไม่มีเบอร์ใช่ไหมไม่มี
เออ
มีถามอีกทีไม่มีไม่มี
เออ
ใครก็เข้าใจกันหน่อย
ได้ครับ
คันนี้ที่ใส่รถคุณออมก็ไม่มีเบอร์
เป็นยังไง
ไม่มีเบอร์ครับใช่ถูกต้องครับจะเป็นตัว Votronic C Plus สีดำแบบนี้ จะเป็นตัวนี้จะเป็นลักษณะนี้คือไม่มีเบอร์
นี่อันนี้
ข้อความหนืดมันจะเริ่มตั้งแต่ 0W30 ขึ้นไปถึง 15W50 เลย
โอ้โห
แรงคือ 30 ถึง 50 คือตัวนี้ที่ใส่เข้าไปใช่ฮะ <laughs> เวลาเราใช้งานจริง
ครับ
เวลารถสตาร์ทใหม่ๆเครื่องมันเย็นอ่ะ
อ่า
พอเครื่องมันเย็นเราก็ยังไม่ต้องการน้ำมันเครื่องที่ความหนืดสูงมาก
อ่า
เพราะความหนืดสูงมันจะอืดวิ่งไม่ออก
อืม
แต่พอสตาร์ทแล้วเหยียบแล้วร้อนแล้วมันต้องการเบอร์ที่มันสูงขึ้น
อ่า
protect เครื่องได้ตลอดระยะเวลาการขับอันนี้
อ่า
เดี๋ยวผมถามแบบแทนท่านผู้ชมเลย
คือจุดของเราเลย ได้ครับ ได้เลย
เออ
เพราะอะไรอ่ะมันมีความพิเศษยังไงของ Votronic อ่ะ
ผมเคยถามเยอรมันเอาเป็นว่ามันเป็นลิขสิทธิ์เป็นสิทธิบัตรของเราแต่สิ่งที่เขาบอกคือเขาใส่ additive ที่สามารถทำให้แรงของค่าความหนืดเรากว้างได้มากขึ้นครับ
ร้อนที่อยู่ใน range ของ Votronic ที่เขาเซตเอาไว้ มันยังคงสภาพค่าความหนืดนั้นอยู่
ถูกต้องเลย นั่นแหละครับ
อ่า
แต่คือมันจะอยู่ใน range ที่สูงกว่าน้ำมันเครื่องคนอื่น
ต้องครับ
อ่า
ถ้าคนอื่นก็บอกว่าที่
อ่า
อืม
115
อ่า
ครับผม
องศาของน้ำมันเครื่อง
อ่าอ่า
อืม
กูกำลังจะเสื่อมสภาพแล้วนะ
อ่า
อืม
Votronic อาจจะย้ายช่วงนี้ไปอยู่ที่
ถูก
120 หรือ
อ่าใกล้ชาวบ้านเขาอ่า
ต้องครับ นั่นแหละครับถูกต้องเลย
125คือสูงกว่าเขา
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นเท่ากับคำตอบคือ สารที่ใส่ไป additive
อ่า
มันเท่ากับว่าน้ำมันเครื่องของฉัน ที่ขายให้คุณ
อ่า
อืม
ไม่มีเบอร์
แต่วันนี้เห็นเขาบอกว่าออกมาใหม่แล้ว
จบ
ถูกต้องครับ
นี่
ตัวนี้เลยครับเป็นตระกูล GT ครับเป็น Votronic GT ทั้งหลายตัวนี้เลยฮะ
นี่ไง
เดี๋ยว
โอเค
ไอ้นี่กับไอ้นี่ใคร top กว่ากัน
อันนี้ top กว่า
อ๋อ
อันนี้ top กว่า
อันนี้ top กว่าเพราะมันไม่มีเบอร์แต่อันนี้จะมีเบอร์เหมือนยี่ห้อทั่วไปตามท้องตลาดแล้ว
อันนี้ท็อปกว่า อ่า อ่า
อ้าวแล้วทำไมไม่ขายไม่มีเบอร์เรา
อ่า เออ
เพราะเราอยากให้ลูกค้ามีลูกค้าส่วนใหญ่ที่อยากใช้แบบไม่มีเบอร์แต่บางทีราคามันจะสูงไม่หน่อย
แต่ไม่ใช่ประเด็นหลัก อันนี้ผมพูดกับพี่ตรงๆเลยนะ
ครับผม
เราไม่ได้ว่าอะไรกันนะเราพูดกันตรงๆชัดๆท่านผู้ชมไม่ได้เข้าใจง่ายๆ
อ่า อ่า
คือคนแม่งไม่ค่อยเชื่อหรอก
น่ะ
อ่า
ก็มึงไม่มีเบอร์อะ
เออ
จริงจริงจริงตัวนี้ครับ
นี่
0W20 ตามนี้เลย
อ่าสบายใจแล้วนะอันนี้
สบายใจได้มีเหมือนกันครับ
ไอ้อย่างสามอย่างนี้อย่างสามอย่างนี้
ตามอย่างนี้ครับผม
นี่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 
รถใหม่ใช้ไหน
นี่เลย รถใหม่020เลยอีโก้คาร์เบอร์20 ลื่นๆ
สายแจ๋วสายแจ๋ว
โก้ค่ะ
ตระกูลพวกเกียร์ CVT ทั้งหลายรุ่นใหม่ๆเขาใช้ความร้อนไม่สูงความหนืดจะไม่สูงครับจะเป็นตกที่เบอร์20เบอร์20อะไรเป็น
อ่า อ่าฮะ
RSR คือเป็น Racing Series ด้วยเครื่องยนต์ 1,000 เทอร์โบ 1,500 เทอร์โบนี่เหมาะมาก
ใช้ได้หมดเลย
เหมาะมากเลยถูกต้อง
พอรถวิ่งไปถึงไมล์เลย40,000แล้ว
ใช่ครับ
เออ
เปลี่ยนไปอันนี้
เปลี่ยนได้ ก็อาจจะสูงขึ้นมาเพราะความหนืดจะปรับขึ้นเป็น30แต่ตระกูล30 40พวกนี้จะเป็น GT ห้อยท้ายคือจะมีการผสมเอสเตอร์ลงไปถึง4เท่ากรุ๊ปที่ให้ความลื่นสูงที่สุดครับผม
แค่ Ester 1X เนี่ย ก็ลื่นแล้วนะ
ใช่
ครับแต่ละ
นี่ 4X
boost ไป 4x เพราะฉะนั้นพอให้ความลื่นที่มากเยอรมันบอกว่ามันเลยทำให้ค่า
EX เลยนะ
velocity index หรือค่า VI สูงตามขึ้นมาครับ
โอ้
เอาอีกแล้วเอซี่
นี่คือจุดขายเลย
เออ
มันคืออะไรไอ้ velocity เนี่ย
มันคือเรียกว่าค่าความคงสภาพของน้ำมันเครื่องครับ
เหมือนที่ผมบอก
นั่นแหละครับ
อุณหภูมิมันยังคงที่
อ่า
ครับ
น้ำมันไม่เสื่อมสภาพ
สรุปก็คือจุดของเราก็คือ3ตัวนี้ครับที่เราออกมาใหม่ตระกูลมีเบอร์3ตัวนี้
นี่
ง่ายๆครับของเรา4ลิตรไม่ถึง 2,000 ครับผมก็ลิตรละ450 490 490 แค่นี้เองครับลิตรละครับ
แต่ก็ถือว่าถูกมากนะ
4ลิตรก็ 1,960 ไม่เกิน 2,000 อ่ะใช่ฮะ
ใช่ made in เยอรมันนะ
ไรเนี่ยไอตัวท็อปสุด
อันนี้ลิตรละ900 ตัวนี้จะลิตรละ900
อันนี้อะไรเรียก 900
ไอไม่มีเบอร์นี่เลย900
ถูกต้องครับ
ใช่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 ก็เป็นพรีเมียมไป
นั่นละ นี่ครับ
รถใหม่ รถ
รถใหม่
นี่
ใช้มาสัก
รถใหม
รถใหม่อันนี้
พักหนึ่ง
่
รถใหม่อันนี้จะ
รถใหม่ใช้
ประมาณ
พัก
พักหนึ่ง
นึง
อันนี้
รถปกติที่ใช้งานแล้ว
ใช่
ใช้งานแล้วหรือว่ารถยุโรปอะไรประมาณนี้ต้องเบอร์
ปกติรถทั่วไป รถยุโรป
อ่า
40ขึ้นไป
เดี๋ยวพอคุณใช้นี่สัก
ใช่ครับ
ผมว่าสัก10 ลิตร10 ลิตรคือการเปลี่ยนถ่าย2 ครั้ง2
ครับผม
อ่า
รอบ ทุกคนจะลืมนี่หมดละ
อ่าฮะ
อืม
ทุกคนจะไปหาไอ้นี่ละ
ใช่ครับ
ใช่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 
ใช่ นั่นแหละครับ
ผมจะบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ถ้าคุณเป็นคนขับรถทุกวันแล้วคุณจำลักษณะนิสัยรถของคุณได้
ใช่
มันเปลี่ยนนะถูกไหมพี่
ใช่ครับ
น้ำมันเครื่องใหม่ วิ่งดีเหมือนสโลแกนคนโบราณ
อืม
โอ้แน่นฟิตอะไรก็ว่ากันไป
อ่าโอเค
อ่า
เฮ้ยแม่งดีว่ะ
อืม
เออ
พอถึงระยะหนึ่ง อย่างเรื่องของผมเนี่ยผมพูดแทนวอทอนิกได้
อ่า
อืมฮึ
ท่านผู้ชมรถบ้านจะไม่มีเกวัดอย่างว่าผมมีเกวัด
อ่าอ่า
อ่า
เมื่อน้ำมัน range ของน้ำมันอุณหภูมิ temperature มันสูงเกินไปน้ำมันมาเสื่อมสภาพ
อ่า
แรงดันน้ำมันเครื่องมันเปลี่ยนครับ
ครับผม
อ่า
อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ
ใช่
พอแรงดันน้ำมันเครื่องมันเปลี่ยนของเหลวเป็นเหลวเนี่ย แรงดันน้ำมันเครื่องเปลี่ยนอุณหภูมิน้ำมันเครื่องจากเดิมที่เคยอยู่99 มันกลายเป็น
อืม
100กว่า
105 100 กับอีก5นะ
อืม อืม
ใช่ครับ
หรือ107นั่นคือมันเสื่อมสภาพไปแล้ว
อืม
ทุกครั้งที่อุณหภูมิน้ำมันเครื่องมันสูงขึ้นมันหมายถึงการสะสมความร้อน
ถูก
ที่อยู่ในเครื่องยนต์ลูกสูบมันจะมากขึ้น
ถูก
ยิ่งสะสมมากขึ้นมันจะทำให้การซีลยาเลยมันเสื่อมสภาพได้เร็วมากขึ้นด้วยอันนี้คือสิ่งที่มันจะตามมาเพราะนั้นก็เลยเราเลยแนะนำว่าให้เปลี่ยนให้ตรงตามอายุหรือตามระยะที่กำหนดไว้ให้
อืม อืม อืม
เดี๋ยวนี้คนปัจจุบันจะมองว่า ถูก ใช้ไปเถอะ ใช้ไปเถอะก็ไม่ผิด
อ่า
แต่ทำไมท่านไม่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้รถของท่านและอีกเรื่องหนึ่งคือนอกจากปริมาณน้ำมันเครื่องแล้วเมื่อกี้คุณโอมบอกว่ายังมีเกี่ยวกับ
ครับผม
คูแลนต์
coolant ด้วยใช่ครับนะฮะ
ดูแล
coolant น้ำมันเกียร์ต่างๆ coolant เนี่ยก็จะมีความพิเศษเรื่องของการทนความร้อนที่ดี
เนี่ยอันเนี้ย
ใช่ครับ
ท่านประสบปัญหาท่านที่ไปฮีทอยู่โคราชบ้างล่ะสระบุรีบ้างล่ะท่านใช้น้ำประปา
เฮ้ย
ท่านใช้น้ำเปล่า
อืม
อืม
เปล่ายังดีนะ น้ำเปล่าที่เป็นน้ำดื่มนะ
อืม
อืม
ยังโอนิดๆอ่ะ
<laughs>
ประปานี่อย่างแย่ เพราะมันจะมีออกซิไดกับคลอรีน
ใช่ครับ
อ่า
ทำให้เกิดสนิม
ใช่ฮะ
เออ
ท่านผู้ชมที่ต่างคนที่ไม่มีสตุ้งสตังหม้อน้ำเสียอะไรเสียทำไมต้องไปซื้อหม้อน้ำมือสอง
นั่นดิ
แล้วทำไมหม้อน้ำมือสองทำไมมันถึงสภาพดี
อืม
ก็แม่งใส่ coolant กันทุกคนที่นู่นที่ต่างประเทศ
ถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
แล้วทำไมท่านไม่ใส่ coolant ในประเทศเราซะมันช่วยท่านได้นะ
นี่
ทั้งที่เมืองนอกเป็นเมืองหนาวความร้อนไม่เท่าเมืองไทยเลยนะ
ใช่
ทางเมืองไทยความร้อนสูงกว่าเมืองนอกเยอะนี่ครับมันถึงจำเป็นต้องมีเข้ามาครับ
นี่เขาลดอุณหภูมิไปเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้คือจุดที่เห็นครับผม หลังจากเราขวดนี้จะเป็นเหมือนหัวเชื้อที่สามารถไปผสมได้ให้ลูกค้าไปผสมตามความต้องการเลยว่าถ้าร้อนมากก็ใช้1
ผสมน้ำ
ต่อ 1ถ้ารถไม่ร้อนมากก็1 ต่อ 2คือของผม1ส่วนกับน้ำเปล่าๆขึ้นไปอีก2ส่วนจะทำให้จุดเดือดจะอยู่ที่นี่เลยครับเนี่ยฮะ เนี่ยครับ
ราคาทางบ้านถามมาเท่าไหร่
900 บาท
เฮ้ย
โอ้ถูก
1 ขวด900 บาท
โอ้ถูกเลยเนี่ยถูกเนี่ย
900 บาท
มอเตอร์ไซค์รถยนต์ใช้ได้เหมือนกันหมด
ใช้ได้เหมือนกันแต่มอเตอร์ไซค์ก็ใช้น้อยกว่า
สัดส่วนจะน้อยลงไปรถยนต์ก็สัดส่วนจะว่าไป
ถูกต้องแค่นั้นเอง
โอเคถือว่าโวโทนิกมีครบหมดทุกอย่างเลย
ใช่ครับ ใช่ครับมีครบครับ
มีครบ น่าสนใจ
ให้พี่โอ๊คฝากช่องทางการติดต่อหน่อย
ก็ช่องทางการติดต่อครับก็สำหรับวอโทนิกเองเลยก็จะเป็นเพจวอโทนิกไทยแลนด์นะครับเข้าสามารถดูได้เลย
ครับ ครับผม
IG ของเราก็มีอยู่ด้วยวอโทนิกไทยแลนด์เหมือนกันถ้าเกิดเป็นทางของทางมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็จะเป็น
อ่า
authorized dealer เลย
อ่า
ก็คือซุดซูเปอร์ไบค์
อืม
ติดต่อมอเตอร์ไซค์น้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดติดต่อที่ซุดซูเปอร์ไบค์ที่เดียวเลยครับ
เดี๋ยวเชิญคุณออมส่งร้านหน่อย
ใช่ครับผม ได้เลยครับ
สุดอยู่ที่ไหน
อ่า
พุทธอยู่ในใจเสมอ
อะไรอีกนะ คนอย่างมึงต้องเจอกู จริงครับ สุดอยู่ไหนครับ
ลำลูกกาคลองสองนะครับ
ลำลูกกาคลองสอง
อ่า
ครับใกล้ๆสนามทูบาเตมีครับ
ไปกันสนามทุกบาทเตมีนะครับติดกับเนี่ย
ครับ โซนดอนเมืองรังสิต อยุธยานครปฐมพระประแดงพระรามสองลาดพร้าว
มีหมดใช่ไหมฮะ
มาได้ครับ
สองสาขาใช่ไหม
สองสาขา
สองสาขา
สองสาขาสองสาขาสองสาขา
อันนี้ก็
สองสาขา
กูไม่ใช่คนดีแน่นอน
แต่นครปฐมคนละทาง
คนละทาง
<laughs>
มาได้หมดครับมาได้หมด
หยุดยารับได้
ครับ
ก็วันนี้ฝากท่านด้วยวันนี้พาท่านมาดูมอเตอร์ไซค์
อ่า ใช่
กันแบบคร่าวๆส่วนใครอยากจะให้ เราไปดูมอเตอร์ไซค์อะไรว่ากันไปอีก
ใช่
ก็ว่ากันไปส่วนใครยังไม่เคยลองใช้โวโทนิก
แนะนำมา ลองซะ
ท่านไปลองซะ ผมว่าผมลองแล้ว
เดี๋ยวจริงลองแล้ว
ผมลองกับรถซูบารุด้วย
อ่า
รถซูบารุนี่ของจริงเลยนะ
ใช่
ความร้อนอุณหภูมิแม่งสูงใครที่ขับ Forester อยู่ขับ XV อยู่จะรู้ว่าไอ้หน้าปัด display ที่มันโชว์เนี่ย
พูดถึงซูบารุผมก็มีคันหนึ่งครับ
เอา
อ่า
มันจะตรงนี้แหละให้มันถือ
ทำวินซูบารุอยู่หน้าปากซอยโชคชัย4ครับรถซูบารุป๊อกๆนะครับ
โอ้โห
วันนี้หมดเวลาครับพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ซูบารุมึงเดี๋ยวมึงเจอหลังกล้องเดี๋ยวมึงเจอ
สามสี่
ซูบารุเดี๋ยวแม่งเจอ